สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชัน XM กันนะครับ ก่อนอื่นให้เราเนี่ยล็อกอินเข้าหน้าจอเว็บเนาะในมือถือหรือว่าในคอมนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นยอดเงินคงเหลือพร้อมเลขพอร์ตนะครับอ่าแล้วก็เราจะมาดูข้างล่างเนาะในมือถือก็ขึ้นเหมือนกันตรงนี้เห็นไหมเลขพอร์ตของเราแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะครับ เราอยากถอนเงินนะฮะ ก็เดี๋ยวเนี้ยจะถอนไม้ที่เพิ่งเทรดได้กันเมื่อวันที่สองวันที่สามเลยนะเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับเนาะก็จะเป็นไม้นี้นะครับนะบวกมา หมื่นสี่พัน กว่าเหรียญนะครับก็เดี๋ยวถอนสักหมื่นเหรียญให้ดูนะครับว่าอ่ะมันถอนยังไงนะครับอ่ามาดูกัน กดถอนเงินนะครับ ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกวิธีถอนเงินอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะเลือกตรงนี้ครับ Online Transfer นะครับ แล้วเขาจะให้เราเนี่ยใส่เวลาเราเลือกตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยใส่ธนาคารนะครับ ว่าเป็นธนาคารอะไรนะครับ เราก็กรอกไปนะครับ กรอกเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็กดร้องขอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถอนเป็นประจำ ถ้าถอนเป็นประจำเนี่ยเขาจะเซฟไว้ให้เลยไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ถอนประจำเนาะก็จะเนี่ยมีเลขบัญชีมาให้นะครับ เราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ ถอนเงินปุ๊บเนี่ยเลขบัญชี ชื่อธนาคารอะไรเลขบัญชีอะไร ตรงนี้ถ้าเราถอนประจำเขาจะ fix ไว้ให้เลยนะครับ จะแก้ไขก็ได้นะก็กดเหมือนเมื่อตะกี้ เวลากดถอนนะครับ พอร์ตเราเป็นดอลลาร์ใช่ไหมครับ เราก็ใส่หน่วยเงินเป็นดอลลาร์เข้าไปนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่จุดนะนะครับ ตรงนี้ก็เขาก็จะบอกให้ว่า หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยตอนนี้ประมาณกี่บาทก็เป็น สามแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็กดร้องขอนะครับ ตรวจสอบเสร็จปุ๊บขึ้นเรียบร้อยแล้วว่าถอนเงินสำเร็จแล้ว กดเข้าใจนะครับ เห็นไหมเงินในพอร์ตจะลดลงไปแล้วใช่ไหมครับ เหลือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก เหรียญนะครับ ก็เราก็รอไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รอไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เงินจะเข้าธนาคารนะครับ ถ้าใครเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ทักหา support ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่รอเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะเป็นไปได้ว่ายังไม่ได้ส่งเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าเกิดเราส่งเอกสารยืนยันตัวตนเสร็จแล้วไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เรากรอกเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ ถ้าใครอยากรับคอร์สเรียนฟรีนะครับ ตอนนี้ก็มีแจกอยู่นะครับ อ่านด้านล่างใต้ description แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ จะมีบอกอยู่ว่าแจกคอร์สเรียนอะไรอยู่บ้างตอนนี้นะสำหรับการเรียนเทรด forex นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันครับ สวัสดีครับ